ช่วงจุดเกิดปูรณมีเพ็ญในวันที่ 9 สิงหาคม เรามาดูกันนะคะว่าผลที่จะเกิดขึ้นกับคุณช่วงจังหวะนี้เป็นยังไงบ้าง ดาวจันทร์มาสถิตภพปุตตะ นะคะ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย หลายๆท่านกำลังจะเกิดโอกาสโชคในชีวิต ดาวจันทร์มะเร็งดาวประจำตัวของคุณ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณ มันจะกำลังจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในเรื่องของวงการวงงาน ใครที่เปลี่ยนงานนะคะ ใครที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดีรวมไปจะถึงใครรองานใหม่ ก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เครือข่ายใหม่ๆ จะนำพาโอกาสที่ดีมาสู่คุณ นำพาการทำงานของคุณไปสู่ความเจริญความก้าวหน้านะคะ รวมไปจนถึงบางท่านที่ทำธุรกิจต่างๆ การติดต่อการสื่อสารอะไรใดๆ ก็จะนำพาโชคมาสู่คุณ นะคะสิ่งต่างๆมันที่มันเคยหยุดนิ่ง สิ่งต่างๆนานาที่มันเคยแบบว่า ไม่ค่อยก้าวหน้า ไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเกิดผลค่ะนะคะ เกิดโอกาสความก้าวหน้าต่างๆนานานะคะ ตามเขาเรียกว่าตามบุญตามวาสนาของคุณนะคะ ส่วนชาวกันเองหลายๆท่านการทำงานของคุณอาจจะมีในเรื่องของคนใกล้ตัว หรือคุณอาจจะได้หุ้นส่วนเข้ามาส่งเสริมให้มีโอกาสความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีกันจะส่งมีอะไรที่มันดีๆมากๆ วาจานะคะ วาจาของคุณไม่ว่าคุณจะไปติดต่องานด้านไหน วาจาเป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะของชาวราศีกัน ส่วนช่วงนี้ชาวราศีกัน หลายๆท่านที่ทำงานพวกประเภทงานสื่องานโซเชียลงานออนไลน์ต่างๆนานา หลายๆท่านจะมีโอกาสที่ดีมากๆค่ะนะคะในเรื่องของ การสื่อสารรวมไปจนถึง connection เครือข่ายต่างๆนะคะก็นำมาซึ่งผลประโยชน์มาสู่คุณทั้งนั้นเลย แล้วชาวราศีกันเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือคุณมีโอกาสได้พบใครบางคน หรือจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาส่งเสริมคุณด้วย ซึ่งเกิดโชคเกิดลาภผลนะคะในความสำเร็จในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงิน ชาวกันค่ะ ช่วงจังหวะนี้3วัน7วัน15วัน คุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินเกิดขึ้น นะคะ หลายๆท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน นะคะ หลายๆท่านจากการติดต่อกับลูกค้า บางท่านมีลาภผลประโยชน์ทางการเงิน เขาเรียกว่าลาภผลมาจากงานที่คุณทำนะคะเงินพิเศษได้ไหม อันนั้นก็เรียกว่าเงินพิเศษอีกหนึ่งส่วนด้วย บางท่านก็มีโชคทางการเงินเกิดขึ้น บางท่านได้ทรัพย์สินของมีค่าของมีราคา